สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมเบาดอนก็พาทุกคนมา อยู่ที่แปลงผักนะครับที่เกาหลีใต้เหมือนเดิมนะครับทุกคน วันนี้อากาศดีนะครับตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะครับ รู้สึกว่าหมอกหนานะครับหมอกหนา หมอกลงจัดเยอะเลยนะครับแต่ว่า ตอนนี้เจ็ดโมงยังไม่กระจายเลยนะยังไม่หายไปเลยนะครับ <laughs> คิดว่าน่าจะประมาณ สิบโมงสิบเอ็ดโมงนะครับน่าจะหมอกก็เริ่มจะจางๆนะครับแต่วันนี้แน่นอนครับช่วงบ่ายน่าจะแดดร้อนจัดเลยนะครับเพราะว่าถ้าวันไหนหมอกลงเยอะๆ นะครับ วันนั้นจะเป็นวันที่แดดร้อนจัดนะครับอ่าแดดจัดนะครับแต่อาจจะไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับทุกคน เข้าหนาวแล้วตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่สี่องศานะครับตอนนี้นะครับ เจ็ดโมงเช้านะครับอุณหภูมิอยู่ที่สี่องศาเซลเซียสนะครับผม
เสียงที่ได้ยินนะฮะคือเสียงของเครื่องนะครับ เครื่องปั๊มยานะครับ เครื่องฉีดยานะครับ เป็น อ่า บ้านเราเรียก เรียก เรียกว่าเครื่องอะไรอ่ะ เครื่องคูโบต้าเหรอ เครื่องฉีดยานะฮะทุกคน ติดอยู่ท้ายรถนะครับ เสียงมันก็ค่อนข้างดังหน่อยต้องขออภัยนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นสวยงามมากนะทุกคน สวย เบาดอนว่ามัน <laughs> มองมองดูเหมือนเป็น เหมือนเป็นถ้ำไหม เหมือนเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราเดินทะลุไปตรงนู้นนะฮะ จินตนาการล้ำเลิศนะครับผม อืม วันนี้รู้สึก ยอมรับว่าสวยนะครับ จริงๆเบาๆดอนก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้บ่อยนะครับทุกคน แต่ว่าบางวันมันก็จะเป็นแค่พระอาทิตย์ขึ้นธรรมดานะครับ แล้วก็บางวันก็จะมีแต่หมอก เต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่สามารถเห็นพระอาทิตย์ได้เนาะ แต่วันนี้รู้สึกว่าพระอาทิตย์น่าจะ วันนี้น่าจะร้อนนะฮะ ช่วงสายๆเนาะ เพราะว่าขนาดมีหมอกนะครับ พอพระอาทิตย์ขึ้นมันก็จะ ส่องสว่างผ่านหมอกมาให้เราได้มองเห็นนะครับ เอ่อ เห็นแสงสว่างนะครับ อืม สวยดี อากาศตอนนี้นะครับ คือหนาวนะฮะ หนาวเลยนะครับทุกคน อืม ตอนนี้ไม่ ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนไหม ตอนบ่าวดอนตื่นประมาณตีห้านะครับ ทุกคน ตีห้า ตอนนั้นดูนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ สี่ องศานะครับ ยังไม่ติดลบนะครับ ทุกคน สี่ องศานะครับ เอ่อ มาถึงที่นี่ อ่า บ่าวดอนตื่นตีห้านะครับ มาถึงที่สวนผักนี่ก็ ตีห้าครึ่งนะครับ เกือบหกโมงกว่าจะได้เริ่มงานก็หกโมงมัน อ่า เป็นน้ำแข็งแล้วนะครับ เป็นมี มี มีด้านบนของใบผักนะครับ บ่าวดอนไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ เพราะช่วงนั้นมือเลอะนะครับ ใส่ถุงมือใส่อะไรด้วย มันจะมี อ่า น้ำแข็งนะครับ เกาะบนยอดผักนะครับ แล้วก็พอสายๆหน่อยมันก็จะเริ่มละลาย เราถึงจะสามารถที่จะพ่นยาได้นะครับ ถ้ามีน้ำแข็งคือไม่สามารถพ่นได้นะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวยาจะไปทำปฏิกิริยากับน้ำแข็ง ทำให้พอ อ่า พอมันละลายพอมันสายนะครับ อ่า ผักมันจะกลายเป็นเหมือนคล้ายๆมันตายนึ่งนะครับ เขา อ่า คนอีสานเรียกตายนึ่งนะฮะ ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียก เรียกอะไรนะครับ ก็คือเหมือนเราเอาผักไปแช่ในตู้เย็นนะฮะ พอแช่ในตู้เย็นแบบพอมีน้ำแข็งเกาะเราเอาออกมาไว้ข้างนอก มันก็จะเกิดอาการเหี่ยวเฉานะครับ หรือเหมือนคล้ายๆเอาน้ำร้อนไป ไปลวกผักนั่นเองนะครับ มันก็จะมีการตายนึ่งอย่างนั้นนะครับ นะครับ เพราะว่าเพราะฉะนั้นนะครับ อ่า เวลาเราพ่น เวลาผักเป็นน้ำแข็งเราอย่าเพิ่งพ่นยานะครับ ปล่อยให้ละลายก่อนนะครับ ทุกคน ก็ไม่ยากนะฮะ พอถ้าวันไหนแสงแดด แสงพระอาทิตย์เริ่มส่องไปที่ยอดผักที่มันเป็นน้ำแข็งนะครับ ก็ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ทุกคนก็ ก็แป๊บเดียวก็ละลายนะครับ ขอให้โดน อ่า พระอาทิตย์แค่นั้นเองนะฮะ ครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ทุกคนอยากเอาบรรยากาศตอนที่ อ่า ช่วงเช้าๆนะครับ ที่บ่าวอุดรได้ออกมาทำงานมาให้ได้ ได้ดูกันนะครับ ถึงความสวยงามนะครับของ อ่า บรรยากาศหน้าหนาวนะครับ ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ที่บ่าวอุดรทำงานอยู่นะครับ ส่วนใหญ่นะฮะ ถ้าเกิดหมอกลงเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ พอสายๆหน่อยมันจะร้อนจัดเลยนะฮะ เพราะว่าท้องฟ้าจะไม่มีเมฆเลย เพราะว่าเหมือนหมอกที่เราเห็นนี่เหมือนเป็นเมฆที่มันลอยลงมาจากข้างล่างนั่นเองนะฮะ แต่ก็มีนะครับ บางครั้งก็หมอกทั้งวันเลยก็มีนะครับ แปลงที่เห็นนี้นะครับ ทุกคนก็จะเป็นแปลง อ่า เตรียมที่จะปลูกกระเทียม อ่า ไม่ใช่เนี่ย อ่า ปลูกหอมหัวใหญ่นะครับ ทุกคนจะมีการเอาต้นนะฮะ ไม่ได้เอาหัวนะ เอาต้นนะครับ ที่เพาะจากเมล็ดนะครับ ของหอมหัวใหญ่นะครับ มาปลูกตามหลุมที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ ทุกคน แปลงนี้จะเป็นแปลงของ อ่า ผักกาดนะครับ แต่ว่าตัดไปแล้วก็เลยจะปลูกหอมหัวใหญ่ต่อเลยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวหิมะจะลงนะครับ หิมะจะตกนะครับ ทับ ทับต้นของหอมหัวใหญ่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ทุกคน เพราะว่าหอมหัวใหญ่นี้นะครับ เป็นพืชตระกูลหญ้านะครับ ทนนะฮะ ทนหนาวเนาะ ต่อให้โดนเหยียบย่ำหรือว่าโดนหิมะทับนะครับ พอหิมะละลายนะครับ เดี๋ยวก็จะงอกขึ้นมาใหม่นะทุกคน เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงของการปลูกหอมหัวใหญ่นะครับ แล้วก็ปลูกกระเทียม แล้วก็มีการปลูกหอมกินต้นเหมือนกันนะฮะ ช่วงนี้นะครับ แต่ผักกาดไม่สามารถปลูกได้แล้วนะ ผักกาดก็รอเก็บเกี่ยวอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้คือรอตัดนะครับ เพราะหัวเริ่มจะโตนะครับ ส่วนช่วงที่หิมะตกก็คือสามารถที่จะปลูกพวกกระเทียมได้หรือว่าพืชตระกูลหญ้านั่นเองนะฮะ ทุกคนดูแสงหลังภูเขาทุกคนสวยมากนะครับ อ่า แปลงผักที่เป็นออกสีขาวเทาเนาะ ตัดกับท้องฟ้าสีครามนะครับ บวกกับพระอาทิตย์ขึ้นนะทุกคนดูสีตัดกันมาก สวยมากนะฮะ ดูสิครับพยางค์สีขาวเนาะพยางค์สีขาวท้องฟ้าออกสีสีครามไหมนะฮะแล้วก็พระอาทิตย์สีเหลืองส้มนะครับบวกกับหมอกหมอกสีเทานะครับทุกคน สีทุกสีตัดกันนะครับสวยมาก คลิปเริ่มยาวแล้วครับยังไงนะฮะบ่าวอุดรก็ เอ่อก็จะอยู่ตามงานเกษตรนี่แหละฮะมีภาพสวยๆยังไงก็จะเอามาฝากนะครับก็ให้ทุกคนทนๆดูนะครับเป็นเพื่อนบ่าวอุดรด้วยนะครับ ก่อนจากกันคลิปนี้นะฮะบ่าวอุดรก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากไปถึงเพื่อนใหม่นะครับที่เข้ามารับชมใหม่นะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวอุดรได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับฝากถึงเพื่อนเก่าทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมและเติมกำลังใจให้กัน อยู่เสมอๆนะครับไว้บ่าวอุดรจะกลับไปเยี่ยมชมทุกๆบ้านเลยนะครับช้าหน่อยแต่กลับไปแน่นอนนะครับ ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ